ครับวันนี้เรามาวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ มวยก็มาเวลา สิบสี่นาฬิกาหรือบ่ายสองกว่าๆครับ ก็คู่แรกก็เป็นการพบกันระหว่าง โจโฉพบเป็นอาคาวลำปางครับคู่นี้ก็เป็นการ เปิดประเดิมมวยรอบปูนเสือครับ ครั้งที่ สิบเจ็ด ครับผม โจโฉนี่มวยกระดูกดีเก๋ากึกครับโจโฉก็โจโฉทอพานสี่เก้าตัวเดิมครับที่เคยชกช่องเจ็ดมาหลายปีก่อนครับคู่นี้ส่วนตัวก็ โจโฉนี่กระดูกดีแข็งโป๊ครับเพชรนาคานี่ตอนนี้มาเก็บตัวอยู่ค่ายกีฬาสปอร์ตครับ ก็ยังชอบโจโฉครับโจโฉได้เปรียบกระดูกครับ ถ้าเล่นเป็นรองรองไปเลยครับลองโจโฉไปครับลองโจโฉได้เปรียบกระดูกครับผม ส่วนคู่สองนี่เป็นการพบกันระหว่างเพชรเวียงจันทร์สกุลวงศ์มวยจากประเทศลาวครับผม พบยุทธชัยสมศักดิ์ก่อสร้างครับก็ยังอยู่ใน มวยรอบปูนเสือครั้งที่เจ็ดเหมือนกันครับสายบีครับ เพชรเวียงจันทร์สกุลวงศ์มวยจากลาวครับมวยตัวนี้ก็ ดูผมผมคิดว่าความเป็นมวยจะไม่ค่อยดีเท่า มวยไทยเราครับยุทธชัยยุทธชัยสมศักดิ์ก่อสร้างนี่ความเป็นมวยดีกว่าครับ จะใช้จังหวะหลักเหลี่ยมชนะ เพชรเวียงจันทร์แบบสนุกครับคู่นี้ก็ ยุทธชัยครับยุทธเข้ายุทธชัยเล่นยุทธชัยไปดีกว่าครับได้เปรียบกระดูกด้วยแล้วก็ความเป็นมวยดีกว่าด้วยครับ ก็เข้ายุทธชัยไปครับ ตัวรองคู่เอกนี่ มวยแก่นเป็นมวยไทยเจ็ดสีครับ แก่นสวนสติภายิมหรือนันลือนาถศิษย์หมอลำบัดเดิมครับ โอ้โหมวยตัวนี้นี่ไม่แพ้ใครมาเป็นสิบไฟต์แล้วครับ แก่นสวนครับ มาพบกับยอดบัวเงินสอเสือเพชรครับ หรือบัวขาวศิษย์กุ้งเดิมครับ ก็โอ้โหการฟิตซ้อมนี่ไม่ต่างกันเลยครับ ยอดบัวเงินเป็น กระดูกดีกว่าครับแต่ว่าแพ้มาครับแพ้มาจากช่องนาวครับ ส่วนตัวก็ยังชอบแก่นสวนครับ แก่นสวนจังหวะ ออกอาวุธ ดีกว่าค่อยๆออกค่อยๆเร่ง รู้ว่าคนเร่งยกไหนควรทำตอนไหนครับ แก่นสวนครับแก่นสวนจังหวะดีการออกอาวุธคุมแรงไว้ได้ดีครับก็เชียร์แก่นสวนไปครับสบายใจกว่าครับรู้จักแบ่งกำลังครับมวยตัวนี้ รู้จักออก ส่วนคู่เอกนี่เป็นการป้องกันแชมป์ของวันฉลองครับเป็นการป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เวทีมวยเจ็ดสีของวันฉลองครับวันฉลองพบรณชัยสันติอุบลครับผม คู่นี้ก็โอ้โห เก๋าเจอสดครับรณชัยนี่ก็เพิ่งกลับมา ชนะได้สามครั้งครับก็ถือว่าฟอร์มดีขึ้นมาครับได้มาชิงแชมป์ที่ช่องเจ็ดครับ มวยตัวนี้ในชิงแชมป์ช่องเจ็ดครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วครับ ส่วนตัวคิดว่ารณชัยนี่ไม่ถูกโฉลกกับช่องเจ็ดครับ ก็ ให้เล่นวันฉลองครับคู่นี้มองว่ามีนับมีน็อกนะครับเล่นวันฉลองไหมครับอาวุธหนักแรงกว่าหัวจิตหัวใจดีกว่าครับจะหัวแข้งซ้ายหัวแข้งซ้ายโต้ซ้ายหนักๆจน รณชัยยอมไปเองครับคู่นี้ก็ส่วนตัวยังชอบวันฉลองครับวันฉลองก็ดูดีกว่าเยอะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม คลิปจาก YouTube ดูคลิปใหม่ๆกันด้วยครับวิจารณ์ ส่วนมากก็จะวิจารณ์เข้ามากกว่าไม่เข้านะครับก็ได้มากกว่าเสียครับคู่นี้ก็ อย่าลืมติดตามครับอย่าลืมติดตามคลิปจาก YouTube ของผมแค่นี้ครับอาทิตย์นี้พบกันสัปดาห์หน้าผมสวัสดีครับ